ไม่เรียกสินสอดสักบาท ฟังเหตุผลพ่อเจน-แม่ลี เผยสาเหตุไม่เรียกสินสอดว่าที่ลูกเขยหมื่นล้าน ขึ้นแท่นว่าที่สะใภ้หมื่นล้าน สำหรับนางร้ายหน้าหมวย แก้มบุ๋ม ปรียาดา หลังจากที่คบหาดูใจกันกับแฟนหนุ่ม พีท กันตพร ทายาทธุรกิจโรงพยาบาลชื่อดัง และถูกขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังคบกันมานาน 4 ปี ล่าสุดแก้มบุ๋มก็ได้ควงคุณแม่ลี ศริญญา และคุณพ่อเจน ไชยกร มาเผยฤกษ์แต่งงานที่แรก วันที่ 12 พฤษภาคมปีหน้า พร้อมเปิดสาเหตุไม่เรียกสินสอดสักบาท ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ถามว่าทำไมพ่อแม่ไม่เรียกสินสอดสักบาท พ่อเจนตอบว่า ให้เขาดูแลลูกสาวต่อจากพ่อแม่ไปอย่างมีความสุข ให้สิ่งที่ดีกับเขา เราก็สบายใจแล้ว อายุเราก็เยอะแล้ว จะเอาเงินไปทำอะไรให้เขาไปดีกว่า เท่าไหร่ก็ให้เขาหมด แล้วแม่คิดเหมือนกันไหม แม่ลีได้บอกว่า สำหรับแม่ เราเป็นคนชอบหาเงินและสอนลูกด้วย เราเก็บเงินไว้เพื่อเขาทั้งหมด แต่ถ้าวันหนึ่งเขามีคนที่ดูแลได้ดีมากกว่าเรา แล้วเงินที่มันเข้ามาหาเราก็คือของเรา เราก็ไม่เก็บไว้ พร้อมทั้งของเราด้วย เพราะเราทำมาเพื่อคนที่เรารักก็คือลูก ก็บอกทุกคนนะคะว่าเราสร้างมาแล้ว เราจะไม่เป็นภาระให้เขา เราคือคนที่ต้องให้เขา แก้มบุ๋มบอกว่า ได้ยินแบบนี้ก็ชินค่ะ นี่คือสิ่งที่โอเคแล้ว พอเป็นแบบนี้เรารู้สึกสบายใจ ใช้ชีวิตอะไรก็ได้ที่เราสบายใจ แม่ลีพูดว่า ถ้าลูกเหนื่อยแล้วเราไปเอาเงินเขาหมด เขาจะไม่มีแรงในการทำงาน เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้การทำงานและเป้าหมายให้มีความสุข ไม่ทำให้คนข้างๆเดือดร้อน นี่เราไม่ได้เตรียมกันนะ เราพูดแต่ละคำมาจากตัวของเราและเป็นความจริง ไม่งั้นลูกจะไม่มีแรงทำแบบนี้ เขาทำงานได้ทั้งหมดเขาเก็บแล้วเอาไปใช้ในสิ่งที่เขาชอบ เหมือนเราเวลาเราดูแลใคร เราก็ไม่ชอบอันไหน เราอย่าทำอย่างนั้น เงินทุกคนเสียดายหมด แต่เราไม่เอาเงินใคร